มาแล้วจ้าแม่แพ้วทำกินมาแล้วจ้าแม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ก็อากาศดีดีนะค่ะอ่าแดดก็บ่แห้งปานใดลมก็เย็นดี มื้อนี้แม่แพ้วบ่ได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินแต่ว่าแม่แพ้วสิมาแนะนำวิธีการคั่วข้าวคั่ว นี่ก็เป็นข้าวสารข้าวเหนียวหนึ่งกิโล จะมาคั่วข้าวคั่วจังใด อ่า ให้มันมีกลิ่นหอมให้มันแซ่บให้มันนัวเวลาเฮาไปเฮ็ด อ่าเนื้ออยู่เนื้อกินบ่ว่าจะเป็นลาบอ่าเป็นใส่กับน้ำน้ำน้ำจิ้ม อ่าไปใส่กับก้อยกับลาบกับ อ่ากับแจ่วอ่า ข้าวคั่วเนาะ เฮ็ดจังไดให้มันแซ่บให้มันหอม แม่แพ้วที่ใส่ใบบักกูดข่าตะไคร้ใบบักกูดสามอย่างนี่คั่วไปนำกันเลยจ้า คั่วเสร็จแล้วสุกแล้วปั้นไปนำกัน หอมแซ่บ สูตรนี้รับรอง พี่น้องผู้ใดที่ยังบ่เคยลองสูตรนี้ลองเอาไปลองเบิ่งด้วยจ้ารับรองแซ่บอีหลีไป แม่แพ้วสิพาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งจ้า ใส่ไฟกลางเด้อจ้าอย่าใส่ไฟแห้งอย่าใส่ไฟอ่อนหลายใส่ไฟกลางอ่า ข้าวสารข้าวเหนียวหนึ่งกิโล จ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่ประมาณประมาณอ่ายี่สิบใบ ข่า สองขีด อ่าตะไคร้ สิบหัวซอยเลยจ้ะซอยมุนๆใส่นำกันจังซี่ล่ะห้าก็คั่วไปเรื่อยๆ อ่าคั่วจนมันสุกไปนำกันนี่ละ นี่ละสุกไปนำกัน จ้า แบบนี้ละคั่วไฟกลางนะจ้ะ ใจเย็นๆค่ะ เฮาก็คั่วไฟกลางจ้าคั่วไฟกลางคั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆจนสุกละมันต้องใส่เวลาแน่นะจ้ะ ใส่เวลาแน่คั่วไฟกลางอย่าไฟแห้งหลายอย่าไฟอ่อนหลาย อืม กันเมื่อยกับพัก อืม พักแขน อย่าให้มันไหม้ด้วยจ้ะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง สังเกตว่าสีของอันใบบักกูดก็สิเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้า จากสีเขียวสดก็สิเริ่ม เหลืองขึ้นมานิดๆละ ใกล้จะได้ละจ้าใกล้จะได้แล้ว โอเคจ้าข้าวคั่วที่เฮาคั่วมาเป็นเวลานานมันก็ได้แล้วเด้ออ่าเฮาก็คั่วแล้วโดนเติบ ได้ละจ้าได้ละจ้าโอเคจ้าปรุงหม้อลงจ้า เอามาเทใส่ถาด พักไว้ก่อนจักชั่วโมงนึงให้มันเย็นแล้วเราค่อยจะเอาไปปั่น ให้มันเย็นๆซะก่อน ให้มันหายร้อนก่อนนะจ๊ะ อ่าให้มันเซาร้อนก่อนเราค่อยสิเอาไปปั่นจ้า ข้าวคั่วก็ เย็นแล้วเราก็สิเอามัน ปั่นได้จ้าพี่น้องมื้อนี้ ปั่นไปเบิดเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่มีปั่นลงไปเลย จ้าพี่น้อง ข้าวคั่วที่เฮาคั่วแล้วแล้วเฮาก็ไปปั่นเรียบร้อยแล้ว มันจะมีกลิ่นหอมจ้าสูตรเนี่ยพี่น้องใครยังบ่ทันได้เคยเห็นบ่เคยใส่บ่เคยกินลองก็ไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้า แม่แพ้ว่ามันหอมมันแซ่บมันจะหอมกว่าที่เฮาสิคั่วข้าวคั่ว อ่าเป่าๆธรรมดา อ่าใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอันนี้ข้าวคั่ว โลนึงข้าวโลนึงใบมะกรูดส่วนผสมกับใบมะกรูดนะยี่สิบใบ อ่า ตะไคร้ก็จักสิบหัว อ่าซอยตะไคร้นะคะซอยหัวแห้งน้อยแห้งดีอ่าซอยบางๆ นะคะใบมะกรูดก็บ่ต้องซอยคือเป็นใบกับล่างทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำกันเลยแล้วก็ข่าข่าประมาณสองขีดนะคะ ข่ากับซอยน้อยๆบางๆนะคะบ่ต้องซอยตอนใหญ่เวลาเข้าไปปั่นเดี๋ยวอ่ามันมันมันสีมันมันสีบ่ค่อยเข้าเครื่องบันไดต้องเฮาต้องซอยตอนน้อยๆเพราะว่าข้าวคั่วเวลาเฮาเฮาคั่วแล้วมันก็ อ่าจะมุนแบบนี้กินมันจะหอมค่ะพี่น้องกินจะหอมกว่ากันลองเบิ่งได้จ้ะมันจะพลิกกันพลิกกันหลายต่างกันหลายอันนี้ข้าวคั่วโลนึงนะคะข้าวสารโลนึงอ่าแซ่บค่ะแซ่บหอม กลิ่นหอมสมุนไพรค่ะ แม่แพ้วขัวขายกะกะขัวสูตรนี่ลูกค้าก็จะติดใจกันหลายค่ะทั้งหมู่บ้านเขาเจ้าก็มาซื้อมาซื้อข้าวคั่วน้ำข้าวคั่วพริกผงแม่แพ้วขัวเองจ้าอ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แม่แม่แพ้วเอามาฝากพี่น้องนี่ก็ลองเอาไปไปไปลองเบิ้งไปลองใส่เบิ้งนะคะ มันก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอ่าที่เราใส่ในครัวเรือนเราเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วก็ขออ่าลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีเคล็ดลับดีๆหรือว่ามีแนวแซ่บๆสมัยให้ซุปพี่น้องกินก็ค่อยติดตามกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำบายดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะปะ